ชาว fpsthailand ครับผมวันนี้เราอยู่กับรีวิวเจ้าตัวนี้ครับ Corsair K70 RGB Pro นี่ต้องบอกว่าพอมันมีคำว่า Pro เข้ามาเนี่ยความเป็นแบบทัวร์นาเมนต์ความเป็น e-sport ก็จะดูชัดเจนมากขึ้นนะครับตัวนี้มีอะไรดีบ้างฮะนี่ฮะที่หน้ากล่องของเขานะครับก็จะมี ความเป็นโลโก้ Corsair นะครับแล้วก็จุดที่เขาบอกนะฮะนี่ต้องบอกว่าเขาเนี่ยใส่มาเป็น durable aluminum frame ก็คือตัวเฟรมของเขาทั้งตัวเนี่ยครับเป็นอลูมิเนียมนะครับบางคนก็จะแบบว่า คือบางคนที่เจอพวกเรื่องของกระแสไฟแล้วพวกนี้อาจจะมีผลนะครับเพราะว่าบางคนไม่ได้ ระบบไฟบ้านคนเนี่ยไม่ได้มีเรื่องของสายดินทุกบ้านนะครับถ้าเกิดระบบไฟดีผมว่าเรื่องพวกไฟรั่วหรือว่าอาการที่ว่าไฟดูดเพราะเฟรมอลูมิเนียมเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับผมแล้วตามมาที่ตัว AXON นะครับตัวนี้เป็น processor ถ้าพูดง่ายๆนะมันคือ CPU ในคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับผมซึ่งจะทำให้การทำงานหลายๆอย่างเนี่ยเร็วขึ้นแล้วก็การส่งข้อมูลระหว่างคีย์บอร์ดกับตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยคือเร็วขึ้นเป็น 8 เท่าเลยนะครับที่เขาบอกไว้นะครับแล้วก็ตามมาที่ตัวนี้นะฮะ keycap ที่เป็น polycarbonate นะครับเรียกได้ว่าพรีเมียมมากๆนะครับในเรื่องของวัสดุนะครับด้านล่างฮะจะมีบอกไว้เลยว่าตัวนี้ที่ผมถืออยู่นี้นะครับเป็น keycap ภาษาไทยนะครับภาษาไทยจะอยู่ด้านล่างของ keycap นะครับแล้วก็สวิตช์ที่ผมหยิบมาตรงนี้เป็น Blue Switch ของทาง Corsair นั่นเองนะครับนี่ Cherry MX Key Switch นะครับ แล้วก็อื่นๆเนี่ยก็จะมีสเปคบอกด้านรอบๆนอกนะครับผมแล้วก็ตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับสามารถใช้งานกับตัวคอนโซลได้ด้วยนะครับก็คือ Xbox Series นะครับ Xbox X Series PC แล้วก็ Mac นั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าเสียบ Mac ปุ๊บก็เจอเลยนะครับเพราะว่าบางตัวเนี่ยบางยี่ห้อเนี่ยเขาไม่ได้มีรองรับตัว Mac หรือว่า Mac OS นั่นเองนะครับด้านหลังนะครับก็จะมีตัวสเปคบอกที่ละเอียดมากขึ้นนะครับนี่ฮะ เป็นเรื่องของเฟรมที่แบบว่ามีความแข็งแรงนะครับแล้วก็รวมไปถึงตัว processor นะครับ แล้วก็สวิตช์ต่างๆที่เขาบอกไว้นะครับตัว connector ของเขาจะเป็น Type C นะครับก็คือเป็น USB Type A ที่เสียบเข้าคอมพิวเตอร์แล้วก็ Type C มาเสียบที่ตัวคีย์บอร์ดนะครับก็คือการเลือกใช้ Type C ก็จะเป็นเรื่องของ bandwidth ที่มันมากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ตัวสวิตช์ที่เป็นนี่เขาเขียนว่าเป็น Tournament Switch นะฮะ Lock Macro and Lightning นะครับ กด Tournament Switch ปุ๊บทุกอย่างก็จะเป็น Tournament เลยเป็นไงเหมือนเราเข้าสู่ความเป็น e-sport player นะครับ ตัวกล่องก็ยังคงสีเดิมนะครับก็คือสีดำเหลือง นี่ครับให้ดูอีกทีหนึ่งรอบๆ overview ตัวกล่องก่อนนะครับ ก็จะเป็นค่ายหนึ่งที่ไม่ได้มีระบุว่าแบบ support ทีมไหนอยู่อย่างชัดเจนนะครับ นี่คือตัวกล่องนะครับเดี๋ยวไปดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันดีกว่านะครับว่าเขาให้อะไรเรามาบ้างนะครับ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะเอาออกมาแล้วนะครับก็อาจจะมีรอยมือนิดๆหน่อยๆเพราะว่ามีการทดสอบแล้วก็การใช้งานอยู่พักหนึ่งเลยนะครับ นี่ฮะให้ดูหน้าตาก่อนโอ้โห เขาบอกเป็นอลูมิเนียมนะครับก็จะมีน้ำหนักหน่อยเนาะแต่ไม่ได้ถึงขั้นหนักมากนะครับ ไม่ถึงขั้นหนักมากแต่ก็จะดูมีน้ำหนักให้ดูแบบดูมีราคา ดูมีราคาหน่อยนะครับนี่ โอวิวรวมๆก่อนนะครับปุ่มเป็นปุ่มลอยนะนี่ครับ เฟรมอลูมิเนียมนะครับ นี่คือสัมผัสแล้วแบบเนี่ยคือ Corsair นะครับผมคือวัสดุเขาความพรีเมียมของเขานะครับมันคือจุดเด่นของคีย์บอร์ดแบรนด์นี้อยู่แล้ว นะครับ ก็จะมีปุ่มพิเศษนะฮะขึ้นมาที่ซ้ายบนนะฮะ3ปุ่มนะครับเป็นปุ่มฟังก์ชันต่างๆแล้วก็สวิตช์ที่เขาเลือกใช้ก็ไม่ใช่สวิตช์ธรรมดาด้วยนะครับเป็นแบบ มันเหมือน clicky ด้วยเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเป็นจังหวะเดียวแต่เสียงมีเสียง เนี่ย เช่นเดียวกับปุ่ม mute แล้วก็ขวาบนจะเป็นตัว scrolling ลูกล้อนะครับในการเปิดเสียงแล้วก็ลดเสียงนะครับ แล้วก็ปุ่มอื่นๆก็ยังอยู่ใน layout มาตรฐานนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเป็น full layout นะครับ ด้านหลังที่บอกเนาะเป็น tournament switch นะครับแล้วก็รวมไปถึงตัว connector ที่เป็น Type C นะครับนี่ แล้วก็ layout ของตัวคีย์บอร์ดโดยรวมเนี่ยคือจะไม่ได้มีสัดส่วนที่เป็นส่วนเกินมาเท่าไหร่นักนะครับก็คือมันจะแบบ cutting มาพอดีกับตัวปุ่ม นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ นี่เขาจะมีเป็นตัว X เลยเห็นไหมก็คือมันเป็น cable management นะครับเราจะลากสายให้ลงด้านล่างออกซ้ายบนออกเฉียงขวาบนอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย นะครับนี่ หรือจะออกด้านข้างก็ได้นะ เขาค่อนข้างใส่ใจในเรื่องของดีไซน์การใช้งานเหมือนกันนะครับแล้วก็รวมไปถึงตัวปรับระดับคีย์บอร์ดความสูงเนี่ยนะครับ ทำได้2เลเวลนะครับก็คืออันแรกคืออันใหญ่สุดนะครับแล้วก็พับอันใหญ่เข้าไปแล้วก็ดึงอันเล็กขึ้นมาได้ อันนี้ก็คือบางคนแบบเฮ้ยต้องการให้มันขึ้นมานิดเดียวอะอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยชื่นชอบการใช้งานไม่เหมือนกันนะฮะ ก็เลยทำมาให้มันดูหลากหลายหน่อย ปั๊บนี่นะครับแล้วก็ตัวต่อไปคือตัวสายนะครับ สายนี่จัดว่ายาวเลยนะนี่สุดแขนผมนี่คือประมาณเกือบ2เมตรได้นะครับประมาณ2เมตรได้เลย นะครับ180เซน2เมตรประมาณนี้ นะครับแล้วก็ connector อย่างที่บอกครับเป็นตัว Type C นะครับ Type C เนี่ยคือเสียบเข้าตัวคีย์บอร์ดแล้วก็ Type A นะครับจะเสียบเข้าตัวคอมพิวเตอร์เรานะครับ ดีไซน์มาเป็นแบบหัวมนๆเลยสวยงามนะครับ อันนี้คือเราใส่ปลอกพลาสติกอยู่นะต้องดึงออกนะฮะ ตัวสายครับเป็นสายถักนะอย่างที่บอกนะมีความยาวประมาณสัก2เมตรได้ นะครับ แข็งแรงครับดูแข็งแรงเลยแต่ก็ยังมีความแบบ อ่อนช้อยได้อยู่ เนาะ นี่ครับ เลยทำให้สามารถที่จะดึง ระยะทางในการออกทุกทางเนี่ยทำได้ง่ายนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งฮะเป็นตัวสุดท้ายของในกล่องนี้นะครับถ้ายกเว้นคู่มือเนาะจะเป็นตัว wrist rest นะครับหรือว่าตัว ที่พักข้อมือนะครับ ผิวด้านนอกเนี่ย เขาทำมาเป็นแบบ มันจะ rubberized ก็ไม่ใช่นะครับมันจะเป็นพลาสติกก็ไม่เชิงมันเป็นเหมือนแบบส่วนผสมของเขา นี่ เห็นไหมครับได้ยินไหม ประมาณนี้นะครับเพื่อทำให้รู้สึกว่ามันไม่ได้หนึบมากแล้วก็ไม่ได้แบบลื่นจนเกินไปนะครับมันกำลังดี เวลาวางข้อมือลงไปเนี่ย นะครับมันจะค่อนข้างแบบ ergonomic มากขึ้นหน่อยนะครับเพื่อบางคนเนี่ยไม่ได้เกมอย่างเดียวเนาะทำงานด้วยนะครับแล้วก็มีคำว่า Corsair อยู่ตรงกลางนะครับเป็นแนวตั้ง นะ แล้วก็ตัว Connect ของเขาเนี่ยนะครับมันจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นแผ่นแม่เหล็ก นะฮะ แล้วก็มีการให้ตัวนี้หนึ่งด้วยนะครับเผื่อแบบมีการหักงอเกิดขึ้นเขาคือผมว่าเขาน่าจะเหมือนใส่ใจมาเยอะครับเพราะว่าถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับอีตรงเนี้ยอีตัว Connect เนี่ยมันหักง่ายมากครับถ้าเป็นแบบพลาสติกทั่วๆไปหรือว่าที่ผมเคยเจอมานะครับบางทีแบบดึงไปดึงมาหรือว่าพับนิดนึงก็คือหักแล้วนะครับแต่นี่คือเขาทำเป็นแบบ เหมือนเป็นพลาสติกยางให้ตัวหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวแปะกันเนี่ยจะเป็น magnet นี่ให้ดู เวลาใส่เข้าไปคือมันจะมีช่องเล็กๆตรงกลาง ตรงด้านหลังนะครับแต่ว่าใช้จริงก็จะประมาณนี้ครับแล้วก็วาง เห็นปะครับมันก็จะมีการให้ตัวนิดนึง นะครับ เนี่ย เราจะเลิกใช้ก็แค่ดึงออกนะครับหรือว่าจะเลื่อนเข้าไปอย่างนี้เลยก็ได้ผมว่านี่ ได้ทั้งคู่ครับ <coughs> แล้วก็ feeling ในการเสียบ wrist rest ของเขานะครับอย่างที่บอกไป อาจจะต้องดึงอันนี้ขึ้นมาหน่อยนะครับ โอ้โห พอผม หลังๆมาเนี่ยคือเริ่มแบบทำงานเต็มตัวมากขึ้นก็คือผมรู้สึกว่านี่คือโอ้โหสบายมากนะครับ วางข้อมือได้ดีมากแล้วก็ มันไม่ได้ยวบหรือแข็งจนเกินไปคือ feeling ของไอ้ความเป็น rubber มันยังมีอยู่นะครับ ซับแรงได้ดี อ่ะมาฟังเสียง Blue Switch ที่คุ้นเคย Space Bar WSD ฮะ นี่ครับผมเดี๋ยวไปลอง ดูในเรื่องของแสงกันบ้างนะครับว่าเขาจะลอดออกมาจาก keycap เจ้าตัวนี้นี่ยังไงบ้างนะครับ ไป นี่ครับลองเสียบให้ดูนะฮะอย่างที่บอกครับคือสายเนี่ยเขาก็จะออกตรงๆมาแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะแล้วก็รวมไปถึงนะครับตัวไฟเป็นไง ผมขอ present ในความเป็น rainbow นะครับแล้วก็มันจะไหลไปเรื่อยๆนะ RGB นะครับ ตัว keycap เนี่ยนะครับชัดเจนมากๆนะครับคือไฟที่ออกมาจากตัว keycap เนาะสวยงามนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับด้วยความที่แสงมันลอดออกมาจากด้านล่างด้วย มันเลยรู้สึกว่ามันก็จะสว่างขึ้นไปมากกว่าตัว keycap ขึ้นไปอีก step หนึ่งนะครับเห็นไหมฮะ ด้วยความเป็นปุ่มลอยนะครับ แล้วก็สวิตช์เนี่ยเขาไฟแบบจัดจ้านมากๆนะครับ ก็ไปตั้งค่าตัวไฟกันได้ในโปรแกรมที่ชื่อว่า iCUE นะครับ นี่ แล้วอย่างที่บอกเนาะเขาก็มีฟังก์ชันต่างๆนะครับตัวนี้เป็น เปลี่ยนโปรไฟล์นะครับ ปรับเพิ่มลดแสงนะครับผม มีหลายเลเวลนะครับ แล้วก็มาวนมาแล้วก็เปิดอีกทีนึงก็จะสว่างสุดนะครับ แล้วก็ตัวล็อกก็น่าจะเป็นตัวล็อกปุ่ม Windows นะครับ บางคนชอบกดติด พอปลดปุ๊บก็สามารถกดปุ่ม Windows ได้เลยนะครับ และอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับตัว ปุ่มล็อกนี้นะครับ สามารถไปตั้งค่าได้ใน iCUE เช่นกันนะครับ นี่ ให้ดูไฟที่ออกมาจากปุ่ม ปึ๊บ นี่ฮะ ปึ๊บ ก็ยังคงใช้เป็น Cherry MX Blue Switch นะครับ ก็แสดงว่า Corsair ก็ยังเชื่อมั่นในตัวแบรนด์ของ Switch ตัวนี้อยู่นะครับ ก็อย่างที่บอกนะฮะ น่าจะสักเกือบ 10 ปีได้นะฮะสำหรับตัว MX Cherry นะครับผม เพราะว่าก็เกิด Mechanical Keyboard ที่เป็น Cherry Switch เหมือนกันนะครับ แล้วก็ยังคงใช้ปุ่มที่เป็นคลาสสิกอย่าง Blue Red Brown แล้วก็ Black นั่นเองนะครับ ก็พิมพ์นิยมครับจะมีแค่ Red กับ Blue นะฮะที่ยังได้รับความนิยมอยู่ในปุ่มของ Cherry นะครับ ประมาณนี้ในส่วนของตัวสีแสงนะครับผมของเจ้าปุ่ม Keycap นะครับอ่ะ เดี๋ยวไปดูในซอฟต์แวร์ iCUE กันดีกว่านะครับว่าใช้งานยังไงบ้างแล้วก็ตัวหน้าตา UI เนี่ยจะเป็นประมาณไหนนะครับ
เอาละครับนี่คือช่วงของการทดสอบซอฟต์แวร์นะครับหน้าตาของเจ้า iCUE นะฮะเป็น Software Center ของทาง Corsair Gaming ของเขาเลยนะครับต้องบอกว่าบางคนนะฮะถ้าเกิดเสียบไม่ติดหรือว่ายังไงนะครับก็คือให้ลองสลับสวิตช์ตัว Tournament Switch ก่อนทีหนึ่งด้วยนะครับ อันนี้คือลักษณะของการที่เราเปิด Tournament Mode หรือว่า Tournament Switch ไว้นะครับ มันจะไม่สามารถปรับอะไรได้เลยนะฮะมันจะขึ้นมาโล่งโจ้งเลยนะ แล้วพอเราเปิดปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะสลับมาให้เราตั้งค่าทุกอย่างได้นะครับ ในโซนหลักนะฮะก็คือจะเป็นโซนของ scene นะครับ scene ตรงนี้คือพวกไฟ ตัว LED นะครับที่ตัวคีย์บอร์ดนะครับคลิกปุ๊บนี่มันจะขึ้นมาเลยนะฮะพอเป็น rain ปุ๊บก็จะเป็นไฟไหลไปไหลมานะครับ Visor นะซึ่งกดคลิกปุ๊บเนี่ยไฟจะถูกแสดงผลทันทีที่ตัวคีย์บอร์ดของเรานะครับ ในส่วนของเซนเซอร์คือเขาจะมีมาแค่เพื่ออ่านพวกอุณหภูมิ การทำงานของตัว CPU การ์ดจออุณหภูมิต่างๆนะครับผมก็เอาไว้เป็น overview System หรือว่าระบบของเรานะครับ อันนี้เป็นเรื่องของโปรไฟล์นะครับ เราตั้งไว้เป็น fpsthailand เนาะ ทางขวามือนะครับก็จะมีเรื่องของนี่ฮะ RGB Pro นะครับ อันนี้คือตัวหลักเลยนะฮะ Key Assignment นะครับนี่เข้ามาก่อนตรงนี้ มี Key Assignment Hardware Key Assign นะครับ แล้วก็มี Lighting Effect นะครับ มีเรื่องของ Hardware Lighting นะครับ Performance แล้วก็ Device Setting นะครับ พอเราคลิกมาปุ๊บเนี่ย ก็จะเจอว่าเราเนี่ยอยู่กับ K70 RGB Pro นะครับ Key Assignment คือคลิกเลยฮะว่าเราจะตั้งปุ่มอะไรเป็นปุ่มไหน สมมุติว่า เราจะตั้งปุ่มนี้เห็นไหมฮะ ปุ่ม 3 บน 3 อันบนนี้ก็คือสามารถตั้งค่าได้นะฮะ2อันนะครับ เราก็จิ้มได้เลย นะนี่คลิกขึ้นมาปุ๊บก็จะสามารถตั้ง assign ให้ ปุ่มนั้นๆเนี่ยเป็นคำสั่งอะไรที่มันพิเศษมากกว่าเดิมๆที่เขาเคยมีให้นะครับ ถ้าตั้งแล้วมั่วซั่วก็รีเซ็ตขึ้นมาใหม่ได้นะครับผมไม่คือไม่ต้องกลัวว่ามันจะเพี้ยนไปนะ อันที่2ครับเป็น Hardware Key Assignment นะครับ นี่คลิกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นการตั้งตัวปุ่มด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ Lighting Effect นะฮะนี่เป็นเรื่องของการวางสีและ ว่าเราอยากให้สีตรงไหนเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยต้องปิดโหมด scene ก่อนนะ โหมด scene คือตรงนี้นะครับ คือเขาจะทำงานร่วมกันไม่ได้นะ คือต้องเอาอันใดอันหนึ่งนะ แล้วก็ Hardware Lighting นะครับ นี่ด้านล่าง เช่นกันนะครับ ก็อันนี้คือแบบพวก custom นะสายที่ชอบแบบ custom สีไฟต่างๆ ให้เป็นแบบที่ตัวเองชอบหรือว่าต้องการเนี่ยก็สามารถนั่งทำได้ แต่ว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบใช้แบบที่เขามีให้นะฮะ performance ครับนี่ เป็นพวกแบบว่า เปิดปิด disable alternate tab alternate F4 นะครับ shift tab หรือว่า win key นะครับ ก็จะสามารถตั้งค่าได้ตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ device setting นะครับนี่โหลดขึ้นมาหน่อย มีให้เช็ค firmware update ด้วยนะครับ แล้วก็ Hertz ที่จะให้ปรับ นะฮะปรับได้สูงสุดอยู่ที่นี่ แต่ก็ขึ้นอยู่กับตัวพอร์ต USB ที่เราใช้อยู่ด้วยนะครับ ว่าเขารองรับไปถึง 8,000 Hz หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ USB หรือว่าช่องเสียบ USB ที่ควรจะต้องเป็น 3.1 หรือว่า Super Speed นะครับ เพื่อรองรับตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้คือความแตกต่างของช่องพอร์ต USB นะครับ แล้วก็ ตัว Layout นะครับ ก็จะสามารถตั้งได้ นะครับผมเป็น US North America เป็น Thailand อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของตัว performance นะครับผมในการตั้งค่าแล้วก็ตั้งค่าเสร็จก็ให้เซฟไว้ด้วยนะครับ เป็นตัว device setting ขออภัยนะครับ ในหน้า home ครับตรงนี้นี่ในหน้าของ scene นะครับ เราสามารถ add scene ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ custom scene เอง หรือว่า เราจะไปแบบว่าโหลดจากตัวอัปเดตของทางซอฟต์แวร์มานะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะชอบ Rainbow น่าจะเป็นที่สุดของไฟ RGB บนคีย์บอร์ดแล้วล่ะนะครับ ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับเจ้า iCUE บนตัว K70 RGB Pro ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับก็อย่างที่บอกไปเนาะว่าเจ้า Corsair K70 RGB Pro นะครับคือต้องบอกว่าย้อนความนิดนึงนะครับคือ K70 RGB เนี่ยนะครับคือได้ผ่านมือทาง fpsthailand มาหลากหลายซีรีส์แล้วนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเราเห็นพัฒนาการครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์สวยงามความเท่ที่ Corsair ยังคงติดปลายนวมมาอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ความฟังก์ชันของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวการปรับโปรไฟล์การใช้งานกับ iCUE แล้วก็รวมไปถึงตัวปุ่ม Tournament Switch ต่างๆนะครับแล้วก็วัสดุต่างๆนะฮะแล้วก็รวมไปถึง connector เนี่ยที่เปลี่ยนมาเป็น Type C แล้วนะครับ นี่คือเวอร์ชันล่าสุดในปี 2022 นะครับก็คือ Corsair K70 RGB Pro นั่นเองนะครับยังคงชื่นชมนะฮะว่าเป็นแบรนด์หนึ่งที่สามารถทำคีย์บอร์ดมาได้อย่างมีคุณภาพ แล้วก็ เขาเรียกว่าพรีเมียมนะครับผมที่สุดในแบรนด์ของ Gaming Gear เจ้าหนึ่งเลยนะครับสำหรับ Corsair นะครับตัวนี้นะอ่ะถือว่าครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟังก์ชันของการใช้งานแบบทั่วไปนะครับการตั้ง macro นะครับผมความเร็วในการรับส่งข้อมูลเนี่ยเราก็อาจจะไม่สามารถรู้สึกได้ในรูปแบบของ physical แต่ว่าไอการที่เขามี processor แล้วก็ส่งแบบ 8,000 polling rate เนี่ยน่าจะเป็น the best ของตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะเขาเอา processor เนี่ยเข้ามาใส่ในตัวคีย์บอร์ดที่ชื่อว่า AXON นั่นเองนะครับอ่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่สามารถใช้งานได้ทั้งการทำงานทั่วไปนะครับ เล่นเกม e-sport Pro Player หรือ Casual Player ก็สามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าราคาของเขานะครับอยู่ในจุดที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ก็คือ 4,990 บาทนะฮะและรับประกันอีก 2 ปีด้วยกันนะครับ ก็ใครที่อยู่ใกล้ร้าน gaming gear ร้านไหน หรือว่าชื่นชอบการสั่งซื้อออนไลน์ช่องทางไหนนะครับ ก็ฝาก Corsair K70 RGB Pro ตัวนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ทาง fpsthailand ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ
ติดตามถ่ายทอดสดของพวกเราได้ที่ www.twitch.tv/fpsthailand ทั้งเกมทั้ง e-sport และไลฟ์สไตล์รอคุณอยู่ครับ